โอ้ฝนตกจริงด้วย
แต่เราไม่กลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝนหลั่ง เพื่อประทังชีวิตไม่สา น้ำทิพย์สาดเป็นสายพรายพลิ้วพลิ้วงามทั่วเขตข้ามชุ่มธารา
นะครับเต็มขึ้นนักเรียนเราเยอะนะครับเต็มสนามสนามขึ้นไม่พอต้องขยายสนามต่ออีก นัดหมายทางนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคณะใด
พวกเรา เรามาชุมนุมต่างภูมิใจรัก สมัคร สมาน จิตชื่นบานสลานเลิกอยู่ ทุกหมู่ ทาง ความลม เดียวถ้าเป็นใจเดียว มา สิ่งประสงค์จงใจ จะเป็นสมได้ ด้วยสามัคคี ก็จะเอาใครที่อันตรายก็จัดทับความ ก็จะกตเวทีคุณพระกรุณา อันความกลมเกลียวและเป็นใจเดียวปราศสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สามัคคี นี่แหละล้างเลิศจะสู่ชาติ พระศาสนา สยามพลันจะวัฒนาปรากฏเกียรติคุ้มเฟืองกระเรืองแผ่นดิน
โอ้นั่นคือใครใครใครแสนสง่า นักกีฬาเทพศิรินทร์มิใช่ใคร เขียวและเหลืองเรืองรองงามของตาฉันน่าภูมิใจสด ใสเสียงเพลงเชียร์ของถึงจริง นักกีฬาเมื่อเข้าประชิดมีได้คิดที่จะลดคอทีมเรานี้ช่างเก่งจริงหนอเราเป็นต่อในการกีฬาเราเป็นต่อในการกีฬาทีมไหนๆจะมาทันเทียมจะต้องเตรียมตัวให้ดีก่อนทีมเราพร้อมที่จะต่อกรเข้ารันรอช่วงชิงเอาชัยโอ้นั่นคือใครใครใครแสนสง่า นักกีฬาเทพศิรินทร์ไม่ใช่ใคร เขียวและเหลืองเรืองรองงามของตาช่างน่าภูมิใจสดใสเสียงเพลงเชียร์กองถึงจริง โอ้นั่นคือใครใครใครแสนสง่า นักกีฬาเทพศิรินทร์ไม่ใช่ใคร เขียวและเหลืองเรืองรองงามของตาช่างน่าภูมิใจสดใสเสียงเพลงเชียร์กองถึงจริง เหลืองนั่นคือสีดอกรำเพยเขียวฉันเคยเป็นใบร่วมมา เราทุกคนเราทุกคนพร้อมหน้าพร้อมหน้าสัญญาจะนำชัยมาให้แม่รำเพย เหลืองนั่นคือสีดอกรำเพยเขียวฉันเคยเป็นใบร่วมมา เราทุกคนเราทุกคนพร้อมหน้าพร้อมหน้าสัญญาจะนำชัยมาให้แม่รำเพย เร็วเร็วเร็วพวกเราจงมาเอาชัยให้เทพศิรินของเราเร็วเร็ว เทพศิรินรีบเร็วไวเทพศิรินรุกเข้าไปกระนำใหญ่ นำชัยมา เร็วเร็วเร็วพวกเราจงมาเอาชัยให้เทพศิรินของเราเร็วเร็วเทพศิรินรีบเร็วไวเทพศิรินรุกเข้าไปกระนำใหญ่นำชัยมา